นิสัยเป็นสิ่งที่กำหนดโชคชะตาของคุณ ดวงดาวเป็นแค่เพียงแพะรับบาป สวัสดีค่ะ รู้ดวงรายวันกับครูดาวมาแล้วนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันพฤหัสทุกท่าน ดวงชะตาของคุณประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2564 มาแล้วค่ะ ครูก็จะใช้วิชาเลข 7 ตัว 4 ฐาน เหมือนเช่นเดิมในทุกๆวันนะคะ เป็นการชะตาในการเปิดดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไร ดูซิว่าวันนี้จะได้รหัสอะไรนะคะ 1 6 167 นะคะ 167 เลขเด่นของคุณในวันนี้ก็คือ 167 นะคะ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะ167 271 32 312 นะคะ 423 534 645 756 ได้มาแล้วนะคะในดวงชะตาของคุณ มาดูทางด้านการงานกันก่อน การงานของคุณเป็นดาวพระจันทร์นะคะ ดาวพระจันทร์ กัมมะ พันธุ หินะ ตั้งอยู่บนกำลังของ ดาวพระอาทิตย์นะคะ ไปที่สุภะ สหัชชะ อัตตะ และ กำลังของพระและดาวอาทิตย์ตั้งอยู่บนกำลังของดาวเสาร์นะ ดาวพระเสาร์นะคะ เสาร์ไปที่มรณะกดุมภะ มัชฌิมามาทีละขั้นกันก่อนนะคะ กัมมะพันธุ หินะ วันนี้ การงานของหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้อยู่กับบ้านไม่ได้อยู่กับบ้านอาจจะต้องมีนะคะ ต้องกลับไปออฟฟิศบางคนก็เป็นวันหยุดแล้ว แต่ว่ายังต้องกลับไปสะสางงานเก่างานเดิมของคุณนะคะ เพราะว่าจันทร์หมายถึงการเดินทางได้ด้วยเหมือนกันนะ ดาวจันทร์นะคะ หินะนะคะ สัมพันธ์ถึงพันธุที่บ้านงานของคุณก็อาจจะยังไม่เสร็จต้องหอบงานกลับมาทำที่บ้านก็ได้บางคนนะคะ บางคนก็ต้องอาจจะแบบจะต้องกลับไปเดินทางกลับไปที่ออฟฟิศนะคะ อาจจะลืมบางสิ่งบางอย่างไว้ หรือว่าข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ทราบอะไรก็อาจจะย้อนกลับไปนะคะ แล้วก็ จุดประเด็นก็คือว่าฐานเนี่ยเป็น กำลังของพระอาทิตย์พระอาทิตย์ไปสัมพันธ์ถึงสาชะสาชะหมายถึงการเดินทางนะคะ อันนี้ครูก็สอนลูกศิษย์ครูมาด้วยสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะสาชะหมายถึงการเดินทางการเดินทางที่เป็นดาวอาทิตย์ก็คือต้องรีบไปรีบกลับด้วยนะคะแล้วก็อาทิตย์ ตั้งอยู่บน ฐานของพระเสาร์พระเสาร์ไปสัมพันธ์ถึงมรณะนั่นก็ต้องออกจากบ้านนะต้องออกจากบ้านต้องเดินทางนะคะสัมพันธ์ในเรื่องทางด้านการเงินด้วยนะคะฉะนั้น หลายๆท่านในวันนี้ก็อาจจะต้องออกจากบ้านไปทำงานเพื่อให้ได้เงินมาหรือว่าอาจจะต้องมีธุระปะปังในเรื่องของการต้องได้ใช้ เงินนะคะได้ใช้เงินมาในเรื่องของการลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งที่คุณจะต้องสะสางสิ่งเก่าสิ่งเดิมหินะเนี่ยคือยืดเยื้อยาวนานนะคะที่คุณจะต้องนำมาสะสางในวันนี้ในที่บ้านของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ สัมพันธ์ถึงสุภะสุภะคือความดีงามเมื่อทำแล้วมันจะต้องดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นการปรับปรุงพัฒนาทางด้านงานของคุณที่มันเสื่อมเสียที่มันเสียหายเดิมๆนะคะ เป็นไปอย่างรวดเร็วเพื่อก่อให้เกิดเป็นผลดีของคุณนั่นเองเพราะว่าดาวพระอาทิตย์กับพระเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟกันนะคะส่งเสริมกันนะคะ มาดูในส่วนของทางด้านการเงินการเงินเป็นมรณะนะแต่เป็นดาวพระเสาร์ด้วยเงินเก่าเงินเก็บเงินค้างเงินที่เป็นหนี้เป็นสิน <laughs> พระเสาร์คืออุปสรรคปัญหานะคะ นั้นเป็นเงินก้อนด้วยมันมรณะมันถูกออกไปนะคะสัมพันธ์ถึงสุภาสาชะและอัตตะนั่นหมายถึงว่าเงินที่นำออกไปนั้นนำไปเป็นผลดีกับตัวของคุณเองนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเดินทางก็ได้หรือว่าเป็นในเรื่องของ ญาติพี่น้องที่ต้องมา หยิบยืมเงินของคุณก็ได้เพราะว่าไปสัมพันธ์ถึงนะคะ ดาวพระจันทร์พระจันทร์หมายถึงพันธุ <laughs> หมายถึงหินะสัมพันธ์ถึงหินะด้วยนะระมัดระวังในเรื่องเพื่อนฝูงก็ได้สาชาหมายถึงเพื่อนฝูงก็ได้อาจจะมายืมเงินหยิบยืมเงินของคุณนะคะเงินที่คุณเก่าคุณเก็บมานั่นแหละนะคะอาจจะต้องเอาออกไปและ กำลังของพระจันทร์นะคะ มา <laughs> เป็นฐานของทาสาทาสาสัมพันธ์ถึงปัตตนีและมาตาตรงนี้นะคะอาจจะได้คู่ของคนรักมานะคะมาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณก็ได้นะคะเพราะว่าปัตตนิ มาตาหมายถึงว่าปัตตนิแสดงความเป็นมาตาก็คือเป็นเหมือนแม่มาดูแลคุณเป็นทาสาเหน็ดเหนื่อยเพื่อตัวคุณก็ได้เพราะว่าทั้งดาวอาทิตย์และดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งของคุณหมดเลยนะคะก็ดีนะมีคนรักดีก็ดีนะคะ <laughs> เอาละนะคะมาดูในส่วนของทางด้าน สุขภาพร่างกายกันบ้างสุขภาพร่างกายนะคะ เป็นดาวพระพุธอยู่ในภพพยายะนะคะครูจะไม่พูดถึงภพอื่นนะเดี๋ยวจะเยอะไปกันนะเดี๋ยวครูจะ ตีวงให้แคบลงเหลือแค่ภพพยายะก็พอนะคะ พุธพยยะฐานกำลังของพระราหูก็ต้องระมัดระวังด้วยมะเร็งลำไส้มะเร็งในกระเพาะอะไรครูไม่แน่ใจมีมะเร็งกระเพาะหรือเปล่าแต่มะเร็งลำไส้มีแน่ๆนะคะนะคะเพราะว่าพุธหมายถึงการกินหมายถึงปาก นะคะหมายถึงบริเวณนะลำคอไปนะคะช่องปากมีกลิ่นก็ได้ราหูนี่คือเชื้อโรคนะคะ <laughs> หรือของที่หมักหมมของหมักของดองเนี่ยปากมีกลิ่นก็ได้หรือว่ามันมีกลิ่นตั้งแต่ในกระเพาะเนี่ยตีลมขึ้นมาจนถึงมีคุณมีกลิ่นปากก็ได้ต้องระมัดระวังตรวจเช็คสุขภาพตรงนี้ให้ดีด้วยพระพุธหมายถึง ในเรื่องของ โรคที่เกี่ยวกับปากก็คือมีอาจจะมีเริมเชื้อโรคก็ได้นะคะพักผ่อนน้อยก็ได้อาจจะเป็นสาเหตุตรงนี้เพราะพระพุธเสียถึง2ภพก็ ด้วยกันพระพุธสัมพันธ์ถึงภพอริด้วยนะคะแล้วก็ลากมาที่เป็นฐานกำลังของพระราหูแล้วก็พุธราหูเนี่ยเป็นคู่ศัตรูกันด้วยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะโรคที่มันหาสาเหตุไม่ได้นะคะ ดาวพระพุธยังหมายถึง ในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรสมองนะคะตรงนี้ด้วย อาจจะ แบบขี้หลงขี้ลืมก็ได้นะคะเพราะว่าอาจจะเบลอๆพักผ่อนน้อยไปนะ มาดูในเรื่องของความรักของคุณกันบ้างความรักของคนที่มีคู่กันก่อนนะคะดาวปัตตนิเป็นดาวพระฤหัส ปัตตนิทาสา มาตานะคะฐานเป็นกำลังของพระจันทร์พระจันทร์ชิ่งไปที่ กัมมะ พันธุหินะวันนี้อาจจะมีคนสำหรับคนที่คนมีคู่อาจจะมีประเด็นกับคนรักคู่ครองที่จะต้องมาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่ที่อาศัยของคุณให้มันดีงามให้มันสวยงามขึ้นก็ได้เพราะว่า มันสัมพันธ์ถึงนะคะสุภะสาชะอัตตะและสัมพันธ์ถึงมรณะกดุมภะมัชชิมานั่นแหละค่ะ คู่ครองคนรักของคุณก็อาจจะมาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณอาจจะต้องแบบมาซ่อมแซมบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือรถหรือราของคุณก็ได้รถรานะคะเพราะว่าพันธุหมายถึงรถก็ได้สาชะหมายถึงรถก็ได้เป็นมัชฌิมาช่วยกันหารคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเอาเงินกับเก่าเงินเก็บมาช่วยนะคะเนี่ยเพราะว่าสัมพันธ์ถึงกระดุมพระทั้งนั้นเลยแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นทำให้สวยงามขึ้นจากภพสุภะหรือว่าอาจจะออกนอกบ้านกันไปกินไปเที่ยวกันใช้เงินกันเยอะก็ได้หรือว่าดาวพระเสาร์เป็นกระดุมพระคือ หมายถึงตระหนี่ทีเหนียวก็ได้ใช้แบบ ประหยัดมัธยัสถ์ก็ได้นะคะประหยัดมัธยัสถ์แต่ว่า นั่นแหละยังไงก็ตามแต่นะด้วยที่มันเป็นคู่ธาตุก็มันก็เขาเรียกว่าพระอาทิตย์กับพระเสาร์เป็นคู่ธาตุคู่ส่งเสริมกันก็ไม่มีใครเบรกกันนะแต่เบรกอ๋อเธอยังได้เหรอจำเป็นใช่ไหมเอาเลยอะไรเงี้ย <laughs> เธอเอาเลยอะไรเงี้ยแต่บางคู่บางคนบางกรณีนะคะนั่นแหละอาจจะเป็นประเด็นที่ว่า มีเรื่องเข้าใจผิดมีเรื่องทะเลาะกันก็ได้นะคะเพราะว่าวันนี้ดาวพระพุธของคุณเสียสูงสอง ภพเลยพระพุธหมายถึงคำพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสารเอกสารสัญญานะคะข่าวสารก็ได้และปัตตนิทาสาเนี่ยนะคะความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้ไปเหน็ดเหนื่อยเพื่อผู้อื่นสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยแล้วก็เป็นมรณะเป็นกรรมะเป็นสิ่งที่มันจะต้องมาพัวพันกันยุ่งยากอาจจะญาติพี่น้องของทางด้านคู่ครองคนรักอาจจะสร้างประเด็นในเรื่องของทางด้านการเงินทำให้คุณจะต้องรู้สึกเหน็ดเหนื่อยก็ได้นะคะ อันนี้ก็บางคู่บางคนเท่านั้นเนาะมาดูในส่วนของความรักของคนโสดกันนะ ความรักของคนโสดนะคะปุตตะลาภะทนัง ฐานเป็นพระเกตนะคะปุตตะลาภะความรักของ คนโสดในวันนี้ค่อนข้างที่เรียกว่ามีแรงกระตุ้นแรงกระตือรือร้นนะคะแรงกระตุ้นมาจากดาวเกตนี่แหละค่ะ เป็นในเรื่องของแบบเขาเรียกว่าวันนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าดีด้าหน่อยนะคะอาจจะคักคึกคักในเรื่องของการไปจีบไปแอลไปนู่นนี่นั่นใครอะไรเงี้ยอยากจะดูซิสองคนนั้นสองคนนี้มีใครบ้างที่อยากจะ ที่โสด ที่โสดและหัวใจตรงกันมีความชอบทิศทางเดียวกันอาจจะมีในเรื่องของการ ไปเจอกับ คนคนนั้นของคุณจากสถานการณ์ที่แปลกๆก็ได้อย่างโลกโซเชียลก็ได้หรือว่าจากการที่ออกไปนะคะไปกินไปเที่ยวกันก็ได้นะคะเพราะว่าลาภะหมายถึงไม่ค่อยได้อยู่กับนิ่งกับที่ด้วยความที่เป็นดาวอังคารอยู่ในจุดลาภะด้วยก็ไม่ค่อยนิ่งต้องออกไปนู่นไปนี่นะคะแล้วก็อาจจะ ได้รู้จักมักจีกับคนที่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกับคุณเป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนากับคุณเพราะดาวพระเกตเนี่ยคือต่างชาติต่างศาสนานะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แปลกๆนะคะเป็นคนแปลกๆเป็นลักษณะของคนที่แบบ เขาเรียกว่าไม่ค่อยที่จะหวาน อาจจะ ออกท่าทางนักเลงนักเลงก็ได้นะคะนักเลงนักเลง นักเลงแบบนักเลงพระเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะนักเลงธรรมะอะไรอย่างเงี้ยนะ ประมาณนั้นครู อ่านไปตามดาวนะคะอ่านไปตามดาวนะ ก็คือเป็นคนลักษณะที่แบบเขาเรียกว่า มีจุดที่มันเด่นมีเอกลักษณ์แปลกไม่เหมือนใครอย่างเช่นเป็นคนที่ชอบลายสักอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ วันนี้ถ้าคือในเรื่องของดาวของคนโสดอีกนัยยะหนึ่งอาจจะได้ไปเจอคนที่ลักษณะดาวอังคารก็คือคนที่อาจจะทำงานเป็นตำรวจก็ได้นะคนในเครื่องแบบอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะเป็นตำรวจทหารก็ได้ขออภัยนะคะผมมาโดนหน้าแล้วก็ฐานรากลงของปุตตะก็คือเป็นกำลังของพระราหูนะคะเป็นคู่ธาตุลมเหมือนกันนะคะทีนี้อาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลเป็นพวกมาเฟียก็ได้เพราะมาราหูแบบ เป็นนักเลงอ่ะเข้าใจความเป็นนักเลงแต่นักเลงใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือมาเฟียเลยนะคะนะพระลากลงเป็นฐานพระราหูแล้วก็ในวันนี้มันมีพุธราหูก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็ ว่า ต้องดูด้วยว่า อาจจะเป็นแค่คนที่ใจนักเลงก็ได้ กล้าจีบ กล้าอกหักอะไรประมาณนี้กล้ารักกล้าจีบนะคะความกล้าในวันนี้ก็ขออวยพรให้กับคนโสดมีความโชคดีนะคะนะ โดยภาพรวมแล้วสิ่งที่ครูอยากจะให้ระวังในวันนี้ก็คือในเรื่องของเอกสารสัญญาคำพูดคำเจรจานะคะในเรื่องของความเครียดและในเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์และจิตใจของคุณด้วยนะคะอาจจะมีในเรื่องของความขุ่นข้องหมองใจวันนี้อาจจะมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะต้องปลดปล่อยด้วยการออกไปกินไปเที่ยวบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ต้องมีการป้องกันดีๆใส่แมสอะไรให้ล้างมือทุกครั้งดีๆด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือวันนี้ดาวพุธอยู่ในภพพยายะ โรคภัยไข้เจ็บมันมาจากอาหารการกินของคุณด้วยฉะนั้นก็ล้างมือก่อนที่จะกินอะไรเข้าไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเผื่อมีคลิปอัปเดตใหม่ๆในวันพรุ่งนี้จะได้ติดตามกันทันแล้วก็ฝากช่องครูดาว All Around You อีกช่องหนึ่งของครูที่เป็นคลิปพยากรณ์ในส่วนของความรักตาม ราศีต่างๆเป็นการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะถ้าใครสนใจที่อยากจะดูดวงส่วนตัวข้างล่างใต้คลิปนี้มีรายละเอียดเรียบร้อยแล้วติดต่อ ID Line จองคิวได้แล้วก็ ฝากเพจทาง Facebook ด้วยเพจครูดาว All Around You และเพจรู้ดวงรายวันของครูด้วยนะคะขออวยพรให้กับทุกท่านมีความสุขความสมหวังในความรักขอให้ทุกที่ที่ทุกท่านเดินทางไปเป็นดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆนะคะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย